สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะ ก๊อปปี้ก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็มาเอาดินออก แม่ก๊อปปี้ให้เอาดินออกเฮ็ดปูกะโลเนาะพี่น้อง มาชมมาเชียร์กันว่าน้องหมายกับไก่ก๊อปปี้นี่ ขนดินเก่งส่ำใดเนาะพี่น้อง เบิ่ง นี่พี่น้อง สิเบิดแล้วได๋พี่น้องเอ้ย น้องหมายกับน้องหมายเก่งนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก๊อปบ่มีมือกล้องเนาะ
ใส่อีกคนนี้นะ
ไวๆ สั่งให้น้องหมายไวๆ พี่น้อง แล้วมันคือมั่ววะ กล้องคืออยากมั่วแท้พี่น้อง กล้องก๊อปบ่ค่อยดีปานใด สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขนออกไปห่อนเนาะ นั่นคือหญ้าไวแท้ มา มา นั่นคือหญ้าอะไร
ไปแล้ว ไปแล้ว
ดินบล็อกบ่แม่ ไผยืมไปซะ
ไอ้ดำ
เออ หมุนไปแม่ ขนใส่ นี่ พู้น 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 เอาแต่พู้น เอาแต่พู้น เอาแต่ไป เด็กน้อยสองโตนี่ดุเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้เก่งได๋ผู้ ป๊าโธ่พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ดุ สองคนนี่นะเก่ง ให้เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของเนาะพี่น้อง อันนี้เพราะว่าสิปูจากโตนี้ออกมาเนาะ ก๊อปกับพ่อลุงปูให้เอื้อย บ่แม่น ปูโตนี้ออกมาพี้ แล้วก็ขนเครื่องเข้าไปเนาะ บีบีคือเก่งแท้นะ สบายดีป้าลุงนะแม่นะบีบี อันนั้นแม่บี เอาเลย สบายดีป้าลุงนะแม่ สบายดีป้าลุงนะแม่นั่นนะ สบายดีป้าลุงนะแม่นะ สมาย สบายดีนะแม่สมาย ป้า ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ โอ้ ว่าสองคนนี่นะ สบายดีแม่มุน สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีป้าลุง
นี่ ว่าหน่อย เออ ร้อยเชียร์มุน อันนี้บีบีได้สะ อันนี้บีบีสบายดีนะแม่ บ่สามุนซ้ำ โอ้ย เอาไปจับกล้องให้ก่อน หลังจากที่ว่าน้องสาวก๊อฟเมื่อยเนาะ สิให้ก๊อฟได้ส่วนต่อนะพี่น้อง เอาไว้ ส่วนแค่นี้ บีบีคือสบายดีป่ะลูก บีบีเนี่ยวะ เนาะ เอ้า ว้า เก่งเลยมัน เล่นนะ ใช้แรงงาน บ่แม่นใช้แรงงานเด็กเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้มนกับบีนี่เป็นคนเก่ง บีบีเนี่ยเป็นบ่สบายดีก็สมุนซ้ำ นี่ ให้พาออกมานี่
เอาอันนี้
เออ ไป ว้าว ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย นั่น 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 อ๋อ มีคนเก่ง นี่สิเบิดแล้วบาดนี้ มุนบ่ได้คนแท้ๆ สิซื้อขนมให้กินเด้อทุกคน เอาหยัง ฮีโร่หรือขนม แถมให้มนเด้นี่ เจ้าเก่ง อ้าว ย่างละแต่ละแต่พี่น้องเอ้ย ย่างไวอีหลีเสือเหลืองน่ะ
เบิดแล้ว
นี่เบิดครับ
เก่งอะไร
อ๋อ พี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว มนกับบีเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง กล้องมันก็อยากมืดมัวแน่ กล้องก๊อปปี้อยากมืดมัวแน่ พอแล้วพี่น้อง
เป็นลมจ้า
เบิดแล้ว
มีแต่ลูกแก้วเป็นแสง ห่อนเรียบร้อยแล้วบ่ทางนี้กะ
นี่กระสอบ นั่นกระสอบเปล่านั่นล่ะ เอามาตักออก ต้องเอาไว้ใส่กระสอบ ผสมแต่สองสอบ
ต้องใส่สองสอบ
เออ มันหลายโพด ใช่ ตักใส่กระสอบ ตักไว้ ตีออกแน่ ขี้ดินในสวน งัวบ่ตักตีออก
ก็มาส่วน เขาก็สอบไว้อีก จั่งสิได้ก้อยปูนเนาะ
ตักออกหลายคน
ส่วนไว้
พ่อมันจะบ่แล้วเพื่อน ตัก หลังจากห่อแล้วแล้วก็ตักพี่น้อง ตักใส่กระสอบใหม่ มันหลายโพด ครบแล้วกระสอบลูก สอง
สอง สอง
ฮะ
ทางโชคใช้หลานคนสิ
เพื่อน
โทรหาบ่ล่ะ
สีขาว มันเสีย
ตักกะใกล้สิเบิดแล้ว
เสียปุ๊บ อ๋อ มันเลยแม่
นี่ก็เปลี่ยนกันจับกระสอบ
พี่มาว่าหรือเปล่า มาถามพี่ไว้
มันเป็นผู้ลากรถเด้อ โอ้ย ผู้ลากรถ
<laughs>
ไปมุดไป เอารถหน่วยได้รถไปแล้วเฮา
เออ ไปนี่
เอาลากเอารถไปแล้วเฮา
ขอเจ้ามาลากรถ เจ้าบ่นี้มาจับเจ้าแล้ว
อื้อหือ จะไปขายแล้วเจ้า
เอามุนและโตกันเลย อ๋อเนาะ
เพลงแม่
เอามุนแล้วเฮาไปวิทย์แหละ มุนผัดอยู่ มาแม่สา
แต่ละกล้องก็ต้องห่อนพี่น้อง
แม่มุนมา มาถอดมาสูตรใส่กล่องขาวนะ
ไปถู
ไป
สบายดี
เออ แม่ก็อยากกินขนมมากับเบบีไหม
ไปนั่งกิน
มาตรงนี้
อีมนมันฉลาด
นั่งดี นั่งดีของเต็ม
เก่งได้
อ่ะ หนูพูดก่อน
ขอนอบน้อมมาจาก
ก็บอกชื่อก่อนแล้ว สบายดีก่อน
ขน้อยชื่อนางมนต์ บ้านนากา เมืองเทพทอง แขวง วันนาเขตนาโอกาสทองพระชูคณะขาเตกันตาหะโตภาชีปาเทโรลังทยาที
หมุนเห็นแล้ว
ในตถาคตถึงที่สุดโดยสัญญาชาตุ
อืม
ขอที่ทำเพียงบทเดียวก็เพียงพอข้ามานี้เพราะเหตุว่าทั้งแม่นราชาขอที่ทำที่เขาแสดงเพียงบทเดียวนั่นก็ยังเป็นไปเพียงอยู่เดียวกูแต่ว่าเรื่องแรงคนร้ายเหล่านั้นกลอกกระนั้นสาธุ
อ๋อ
อืมเก่งอีหลี
ขันห้าหนึ่งหกขันจอง
ยังอยู่
เก่งหลาย
เวทนาขันทาพญาขันสี่ทั้งทาขันหาวิญญาณขันสาธุ
เบิดแหละ อ๋อเก่งอีหลี เอาออกบาดนี้สิเอาปูนใช้บาดนี้ โอ้เก่งอีหลีนางมนต์น่ะนะ
เก่งเลยพี่น้องเอ้ย
จะเอาแต่จักสอบนี่
สองสอง
มีมาปาด
ฮะ
อัดประตูเด้อผสมมันไม่ช่วยเด้อ
ปลาแบบใส่บ่ได้เลยโอ้
<laughs> เฮ็ดก็บ่เป็น ปาดครึ่งปาดครึ่งโลดถ้าเฮ็ด นี่
มาเด้อมันใหญ่เด้อ ฝุ่นเด้ออย่าเข้ามาเด้อ สายยังเนี่ย สายยางนะ
อืม ง่ายขนาด
ควันบ่พี่น้อง ลุยปูนเลยมื้อนี้นะ
เก็บดูลายเตี้ยมันนะเก็บออกหมด
อืมง่ายมาทางนี้อีหลีรอ
อยู่หาพี่
เขาปอดมาเลย
ไปนาทีเลย เอาเลยบ่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องก๊อปปี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ ก๊อปทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดี